สวัสดีค่ะ วันนี้ที่เจมาขุดเผือกที่3ยอดนะคะ อำเภอบ่อพลอยค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้มาขุดไร่ครึ่งนะคะ เขาอยากให้ถ่ายอยู่ข้างหน้า ขุดไปตั้งแต่7 โมงเช้า วันนี้ขุดไร่ครึ่ง วันนี้หัวใหญ่นำ ปลูกติดตีนเขาเตี้ยๆเลยนะคะ เป็นภูเขาลูกเล็กๆ แต่ดินดี เนี่ย ให้เขาตากเผือกก่อนมันจะได้แห้ง เวลาใส่ถุงอ่ะ มันไม่เปียก มันจะได้ขาวๆสะอาดสะอาด
จับจะโคงได้ด้วยล่ะ จับจะโคงได้ด้วย โอเค แค่ตำหุ่งตำกินไม่เป็นไง
วันนี้เจ้าของเผือก เขาทำไอ้นี่ ส้มตำไก่ทอดเลี้ยงนะ วันนี้ได้กินส้มตำไก่ทอด
แต่แค่ตำบักหุ่งเนี้ย เป็นแบบดีใจ ดีใจได้กินตำบักหุ่ง ดีใจได้กินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งไก่ย่างนะจ๊ะ
ไก่ทอดมั้ง
ไก่ย่างของกวาง
ตำบักหุ่งไก่ทอด เนี่ยต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อยู่ติดภูเขา
โอ้วันนี้จะเอาก้านเผือกไปแกงเนี่ยเหรอวะเนี่ย
เอาเลยตัดก้านเผือกไปแกง
จ้ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยก้านเผือก
ก็กินแล้วมันเคี่ยวมาเหมือนขี้งวน
<laughs>
ที่มันออกมาเละๆเขียวๆ
เมื่อวานนี้ได้ตังค์ เกือบขาดตอนนี้กินกันเผือกเลย
เอ้า ทำเผือกก็ต้องกินเผือกสิครับพี่ กินหัวไม่ได้ก็ต้องกินก้านตัว
ใช่ ทำเผือกก็ต้องกินเผือก
เมื่อวานก็เก็บนี้ดังหมด
เลี้ยงงัวกินขี้งัวเลี้ยงขูดเผือกก็ต้องกินต้นเผือกตัว หัวมันกินได้ที่ไหนมันแพง
ก็ได้ปลูกเผือกจะไปกินหัวเผือกเลย
ไม่ได้ปลูกจะไปกิน
ตอนนี้ใครทำเผือกได้หัวใหญ่นะ แล้วก็หลายๆไร่อ่ะ ได้เงินเป็นล้านนะ ถ้าหลายไร่อ่ะ
ใช่ เจ้านี้เขาก็ทำหัวใหญ่อยู่นะ
เออ เจ้านี้ทำเผือกใหญ่ รอบที่แล้วเขาขุดไป2 ไร่กว่าได้เป็นหลายแสนเลย
วันนี้ก็น่าจะได้เป็นแสนนะ
เกินแสน
4,500 ขึ้นนะนี่
จะถูกจะแพงก็ให้เจ้าของไร่เฮงๆรวยๆ
ใช่
เจ้าของไร่รวยเราก็มีงานทำ
ใช่ อวยพร ให้กับเจ้าของไร่เมื่อวานนี้ด้วยนะ
<laughs>
ผมก็รุดปากไปนะเมื่อวาน
เอ้ย
ขึ้นเผือกกันสุดท้ายที่ทิศ
คนซื้อก็หนักใจเหมือนกัน
เดี๋ยวปีหน้าก็ไม่เห็น คงไม่ได้เจอกับพวกผมนี่
เจอ เผือกสวย ไม่เน่าไม่โบ๊ะตูดไม่ผุ มันก็ได้เยอะไง ถ้าไปเจอแปลงที่เน่าแล้วก็ตูดผุอ่ะ พอเราปาดเยอะเราก็โดนว่า เราไม่ปาด ใส่ถุงไปขาย คนซื้อก็ว่าอีก
ไม่ว่าแล้วเขาหักตามงานนี่ไง
หนักใจ ใส่ถุงไปถุงละ10 โลอ่ะ ถ้าเน่าเขาก็ว่าใครอยากจะซื้อของเสียล่ะ ทีนี้ เวลาทำเผือกอ่ะ เราก็เข้าใจอะนะว่าคนไร่เขาก็ ตั้งใจทำที่สุดแล้วบางทีมัน ตูดผุมั่งเผือกปาดเผือกโบ๊ะเผือกเน่าอ่ะเราก็ต้องปาด ในอย่างแปลงเนี้ยเผือกเขาสวยเนี่ยหัวใหญ่อ่ะเราก็ไม่ต้องปาด แปลงเนี้ยเผือกสวย เนี่ยมีเผือกปาดที่ไหน ก็เผือกเขาสวยไม่เน่าไม่โบ๊ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เจ้าของเผือก เลี้ยงส้มตำนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือส้มตำปลาร้า
ค่ะ
ปูปลาร้า
ค่ะ
อันนี้คือส้มตำไทย
หมดแล้วค่ะ
แล้วก็ มีขนมจีนอ้าวกินหมดแล้วขนมจีน ขนมจีนมีผัก และอันนี้ก็ไก่ทอด ไก่ทอดเต็มถาดหมดแล้วนะคะ ถ่ายวิดีโอช้าไปหน่อย ใช้มือหยิบหน่อย อร่อย แซ่บๆเนี่ย อร่อยมาก ปิดก่อน หมด คนกินนั่งอยู่นู่นค่ะ เจ๊เอกก็อิ่มไปแล้วนะคะ
เจ๊กินคนเดียว5 จานเลยค่ะ
กินคนเดียว2 จานน่ะ ขนมจีนจับหนึ่ง
เจ๋งมาไทยหนาผมมีแล้วมันเก็บจำผมตัว ผมจำผมอยู่ตัว